อยู่กันที่มหาสารคามนะครับ วันนี้มาขายอพาร์ตเมนต์นะครับ ตึกตรงส่วนนี้ครับทั้งหมด หกสิบหก ห้องนะครับ ด้วยเนื้อที่อยู่ที่เกือบ สองร้อย ตารางวานะครับ ชื่ออพาร์ตเมนต์ว่า The Infinite Old Field Lane นะครับ ลองมองเข้าไปดูนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมด้านในกันนะครับ ตรงเนี้ยอยู่กึ่งกลางของมหาสารคามเลยนะครับ ถ้าออกไปด้านนี้นะครับ จะเป็นสี่แยก เลี้ยวซ้ายไปเนี่ยแหล่งเที่ยว แหล่งอาหาร แหล่งของกินนะครับ แล้วก็โรงพยาบาล โรงแรมที่พักมากมายนะครับ ส่วนถ้าเราไปทางด้านนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมีจุดภาพมุมสูงให้ดูอีกรอบหนึ่ง ด้านนี้จะเป็นทั้งมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับ ศูนย์การแพทย์ โรงพยาบาลนะครับ ศูนย์ไปรษณีย์ ห้างสรรพสินค้า ทะลุออกไปด้านนี้ประมาณ หกร้อย เมตร ถึง หนึ่ง กิโลเมตรนะครับ ที่เราพูดมาทั้งหมดอยู่ในรัศมีนี้ทั้งหมดนะครับ ส่วนตัวตึกตรงส่วนนี้นะครับ สร้างมาน่าจะประมาณ แปดถึงเก้า ปี แต่มีการบูรณะ ปรับปรุงตลอดนะครับ แล้วก็สภาพด้านในเนี่ยใหม่ ต้องเรียนบอกก่อนนะครับว่าที่นี่ เช่าเต็มตลอดทั้งปีนะครับ แต่ละชั้นอัตราค่าเช่าแตกต่างกันไปนะครับ เก็บ แต่ละเดือนเนี่ยได้อยู่ที่ประมาณ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนนะครับ อันเนี้ยอัตราทั้งหมดเนี่ยไม่รวมกับ เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ น้ำไฟนะครับ แล้วก็ตู้น้ำหยอดเหรียญอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ไม่รวมหมดเลยนะครับ ถ้าเรานำอัตราค่าเช่าเนี่ย แค่อัตราค่าเช่าอย่างเดียวนะครับ มาคิดกับราคาขาย ตอนนี้เสนอขายอยู่ที่ สี่สิบห้า ล้านบาท ยิวหรือผลตอบแทนนะครับ จะตก เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ต้องบอกก่อนว่าที่เนี่ยเขาเต็มตลอดทั้งปี แล้วก็คนที่เช่าเนี่ยส่วนใหญ่เป็นนักศึกษา คล้ายๆว่า ส่งต่อกันรุ่นต่อรุ่น รุ่นต่อรุ่นไปเรื่อยๆนะครับ เวลา รุ่นนี้จบการศึกษาไปรุ่นน้องเข้ามาใหม่อะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มพาเดินดูบริเวณรอบๆกัน เริ่มจากตัวตึกนะครับ ด้านหน้าของอาคารนะครับ ถนนเนี่ยสี่เลนนะครับ แล้วก็ตัวตึกเนี่ยยกสูงโครงสร้างอย่างดีนะครับ มาดูส่วนของที่จอดรถของตัวอาคารกันบ้างนะครับ ตัวอาคารเนี่ยมีที่จอดรถอยู่ประมาณ เจ็ดถึงสิบ คันนะครับ ต้องบอกก่อนว่าเพียงพอ เพราะว่าหน้าตึกเนี่ยมันเป็นถนนเลนใหญ่ และส่วนใหญ่เขาจะจอดกันตามข้างทางด้วย เนี่ย เจ็ดถึงสิบ คันยังมีช่องว่างสำหรับการจอดเลย ตอนที่เรามาถ่ายตอนนี้คือช่วงเช้านะครับของวันหยุด ซึ่งจริงๆแล้วรถมันจะต้องเต็ม เดี๋ยวเราไปดูภายในตัวอาคารกันบ้าง พบกับส่วนของด้านล่างกันบ้างนะครับ ส่วนแรกเป็นส่วนรับแขกก่อนเลยนะครับ ส่วนต่อไปเนี่ยเป็นเคาน์เตอร์ แล้วก็สำนักงาน ส่วนต่อไปเนี่ยเป็น ส่วนของประตูทางเข้านะครับ โรงจอดรถ ห้องน้ำ ลิฟต์ แล้วก็บันไดนะครับ สำหรับชั้นหนึ่งนะครับ เรามาดูนะครับทางเดินของแต่ละชั้นกันบ้างนะครับ สุดทางนะครับเป็นบันไดหนีไฟนะครับ นี่เป็นพวกโคมไฟระย้าทิ้งตัวลงมานะครับ แล้วก็ลิฟต์นะครับ เป็นลิฟต์แก้วนะครับ อย่างดีนะครับ พันภาพอ่าเขาเรียกว่าภายในห้องเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เข้าไปถ่ายคลิปให้ดูนะครับ เนื่องจากนักศึกษาเต็มทุกห้องนะครับ แต่เราจะมีภาพนะครับที่เก็บไว้ ให้ดูทีละภาพนะครับ ว่าบรรยากาศภายในห้องเป็นแบบไหนประมาณไหนนะครับ หากท่านใดนะครับกำลังมองหาอพาร์ตเมนต์ที่ผลตอบแทนสูงแบบนี้นะครับ ติดต่อเข้ามาหาเราได้เลยนะครับ เราจะมีรายละเอียดนะครับ แล้วก็ช่องทางการติดต่อ ไว้ให้ใต้คลิปอีกทีนึงนะครับ หรือมุมบนขวามือของเรานะครับ ส่วนท่านใดนะครับ อยากจะปรึกษาด้านอสังหาริมทรัพย์นะครับ เกี่ยวกับผลตอบแทนต่างๆนะครับ หรือว่าด้านการลงทุนขายฝากเช่าจำนอง หรืออยากจะฝากขายทรัพย์กับเรานะครับ สามารถติดต่อเข้ามาพูดคุยกับเราได้เหมือนกันนะครับ ย้ำนะครับ ทุกการปรึกษานะครับ ฟรีนะครับ ขอบคุณครับ